เช้าที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าเกิดเหตุนะครับมีชายคนหนึ่งนั้นคลุ้มคลั่งย่าน ซอยวัดละครธรรมนะฮะบางกอกน้อยคุณผู้ชมจนถึงขณะนี้เนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังคงอยู่ระหว่างการเจรจานะครับเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับทางด้านคุณพดุงศิลป์ศรีชโยนะครับจะรายงานสดมาจากปากซอยอิสรภาพ สี่สิบสี่ ถนนอิสรภาพพรานนกบางกอกน้อยเชิญครับคุณพดุงศิลป์ครับ
ขอบคุณครับพาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์เหตุชายคุ้มคลั่งที่ตอนแรกมีรายงานว่ามีการจับ ตัวประกันไว้แต่ล่าสุดตอนนี้ไม่มีตัวประกันแล้วนะครับภายในซอยอิสรภาพ สิบสี่ หรือซอยโรงพยาบาลธนบุรีถนนอิสรภาพเขตบางกอกน้อยล่าสุดตอนนี้ ขวามือผมเป็นการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าของสถานการณ์ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ก็เริ่มอ่อนลงเริ่มอ่อนลง
แล้วการที่ไม่มีตัวประกันหรือว่าสถานการณ์มันไม่มีใครไปยุยงเนี่ยนั่นหมายความว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่มีวิสามัญใช่ไหม
คือทุกอย่างเป็นในกรอบของกฎหมายนะครับถ้าเขายังอยู่ในสภาพนี้เราต้องเจรจาให้เพื่อเขาใจเย็นลงนะครับตอนนี้คือเหมือนกับลักษณะที่เพื่อนเขาบอกเนี่ยน่าจะมีการหลอนนะครับน่าจะมีการเสพสารบางอย่างเข้าไป นะครับแล้วก็เกิดอารมณ์แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาด้วยเพราะฉะนั้นก็สาเหตุหลายอย่างมากดดันตัวเองอยู่ก็ให้เขาใจเย็นลงนิดนึงนะครับก็ขอเจรจาก่อน
พลังที่เขามีอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าฤทธิ์ยาหรือว่าพลังร่างกายแข็งแรง
ก็หนึ่งร่างกายแข็งแรงนะครับสองสภาพร่างกายตัวเขาเองกับสองคือความเครียดที่มันสะสมอยู่นะครับก็ขออนุญาตให้เขาก็ต้องคุยก่อน
เขามีประวัติต้องคดีไหมคะ
ในเบื้องต้น มีฮะมี
ลองคดีอะไรคะ
ก็คดีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
หลายพื้นที่ไหมท่าน
ไม่ไม่ที่นะครับขอเดี๋ยวก็ขออนุญาตสื่อมวลชนในส่วนนี้นะครับ
ว่าตอนนี้บ้านหลังนั้นเหลือใครอยู่บ้างคะ
ก็เหลือเขาคนเดียว
คนอื่น
คนอื่นในในด้านด้านรอบข้างเนี่ยผมพยายามเคลียร์อยู่แต่ว่าประชาชนบางคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ทราบเหตุก็ออกจากบ้านก็อันตรายตรงนี้ก็เป็นซอยแคบนะครับแต่บ้านติดกันไม่มีคนอยู่นะแต่บ้านฝั่งตรงข้ามแล้วผู้อยู่อาศัยเนี่ยเขาก็ยังเดินก็เลยต้องบอกให้เขาออกไปก่อน
แสดงว่ายุทธวิธีหลังจากนี้ก็คือยื้อเวลา
การให้แนวแนวความปลอดภัยก่อน
ที่มีข้อมูลก่อนหน้านี้ว่ามีคนขังตัวเองอยู่บนชั้นสองที่ยืนยัน
ตอนนี้ไม่มีครับ ตอนนี้ก็เหลือตัวเขาคนเดียวที่ระหว่างที่เขาถือปืนบ้างนะครับแล้วก็วางปืนบ้าง นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเจรจาอยู่
ตอนนี้คนก่อเหตุมีอาวุธอะไร
ก็มีปืนอยู่ที่มือแล้วก็มีมีดดาบ นะครับมีดาบ
มีการเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีครับยังไม่มี
เห็นว่าเอาเคนายเข้าไปเอาไปดมหาวัตถุระเบิดหรืออะไร
ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ
มีกระแสข่าวว่าเขาจะประกอบวัตถุระเบิดบ้างไหมคะ
มีฮะ
ตอนนั้นที่บอกว่าไม่มีตัวประกันนี่คือเขาเขาออกมาเองหรือว่าผู้ต้องหาเป็นคนปล่อยออกมาหรือยังไง
ก็ในบ้านหลังนั้นเป็นเพื่อนเขาเป็นญาติเขาเขาก็ปล่อยออกมาปล่อยมาเอง
ญาติกันทั้งหมด
ครับเป็นก็คือรู้จักเป็นเพื่อนฝูงกันก็ปล่อยออกมาหมดแล้วตอนเหลือตัวเขาเองนะครับในเบื้องต้นนี้ก็ที่เราทราบจากเพื่อนก็จะมี นะครับมีการเอาดินเทาจากลูกลูกไข่ประทัดไล่นกอะครับมาผสมนะครับเป็นเหมือนระเบิดแสวงเครื่องพันก้อนอยู่พร้อมจะจุดด้วยเพราะฉะนั้นก็เกิดอันตรายตรงส่วนนี้ตำรวจก็ต้องเฝ้าระวังว่าถ้าเข้าไปนะครับก็เกิดการปะทะกันได้ปืนก็ยังถืออยู่นะครับก็มีระเบิดลูกนี้อยู่ด้วยนี่เพื่อนเขาบอกแล้วก็มีดก็ถืออยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอันตรายสำหรับคนรอบข้างกับเจ้าที่ตำรวจด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาคามดาวลงนิดนึงนะครับในการคุยนะครับ เพื่อนเขาบอกเลยนะครับในข้อมูลเมื่อกี้ล่าสุด นะครับก็ขอบคุณมากก็ขออนุญาตสื่อมวลชนนะครับนะ
ณตอนนี้มันเวลามันมันผ่านมาสี่ห้าชั่วโมงแล้วเนี่ยค่ะตำรวจเรามีกำหนดระยะเวลาอะไรยังไง
คือในหลักการในการเจรจาต่อรองและยุทธวิธีเนี่ยครับก็คือมอบให้ทางตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เป็นผบเหตุการณ์อยู่นะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยนี่จะขอดูทางมุมโน้นหรือไปดูว่าในทิศทางที่ประชาชนออกจากในตรอก
ค่ะ
ครอบครัวหมดอย่างเราก็กันพื้นที่รอบใน
ค่ะ
นะครับประชาชนต้องได้รับความปลอดภัยถูกไหมรอบนอกตำรวจก็คุมอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ให้คนเติมเข้าไป
ค่ะ
แต่ข้างในต้องเอาคนออกมานะครับณตอนนี้เขาก็ยังมีสติที่แบบพอคุยตอบโต้ได้แต่ว่ายังเหมือนกับลักษณะคลั่งอยู่นะครับว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วการที่ตำรวจจะบุกเข้าไปหรือต้องบอกบอกว่าเวลาเท่าไหร่เนี่ยมันยังตอบไม่ได้นะครับต้องใช้ในการยุทธวิธีแล้วก็ใช้เวลาในการเจรจานะครับหนึ่งถ้าเกิดเขาใช้ปืนนะครับยิงแล้วก็ยิงชาวบ้านเลื่อนเล็งกับตำรวจตำรวจเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปะทะตามกรอบกฎหมายอยู่แล้วแต่นั่นนี้เขายังไม่กระทำอย่างนั้นเขาแกงเจรจาต่อรองคุยกันอยู่ให้เขาเย็นๆอยู่นะครับเขาก็มีความเครียดเนื่องจากว่าทะเลาะกับภรรยามาสามวันแล้วนี่คือสาเหตุเบื้องต้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้หลับได้นอนนั้นร่างกายก็คือพูดง่ายๆว่าก็ขึ้นขึ้นลงลงในตามอารมณ์นะครับคนเรานะถ้ามีเหตุผลน่ะนะก็คืออารมณ์ต้องเย็นลงก่อนเหตุผลจะมาได้นะครับใน check balance ระหว่างอารมณ์กับคนเรากับเหตุผลเนี่ยเพราะฉะนั้นตำรวจก็ให้เหตุผลของเขาว่าเขาตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยที่ยิงปืนออกมาก็ยังไม่กระทบกับใครชาวบ้านยังไม่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ก็เป็นห่วงว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงเราก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตของประชาชนนะครับเข้าใจนะครับ
พอเข้ามาแล้วที่
ไม่ได้ต้องการอะไรคือต้องการแค่เพียงว่าในเบื้องต้นเนี่ยที่รู้รู้กับเพื่อนมาคือว่าเหมือนกับอยากทำร้ายตัวเองอ่ะและอยากให้ตำรวจบุกเข้าไปเพื่อให้ตำรวจทำร้ายเขาว่ามันก็เป็นหลักการที่ suicide by cop อ่ะซึ่งมันไม่ได้ตำรวจต้องทำตามหน้าที่เราว่าเออในเมื่อไม่ถึงจุดวิกฤตถึงก็ถึงเขาทำร้ายคนอื่นหรือทำร้ายกับผู้รอบข้างหรือทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจมันก็ต่อยอดก็คือต้องเจรจาก่อนนะครับก็เบื้องต้น
ตำรวจมีความพยายามในการที่จะนำภรรยาหรือว่าอดีตภรรยาเข้ามาช่วยไหมคะ
ตอนนี้นำแล้วบุคคลที่สามไม่ว่าภรรยาลูกพ่อพี่สาวแต่เขาไม่ต้องการคุยกับใครเลย ปฏิเสธการคุยกับ
คุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์ข้อมูลเบื้องต้นล่าสุดของพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะกับสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นซึ่งเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตสรุปใจความสำคัญที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้พูดให้ข้อมูลล่าสุดกับสื่อมวลชนนะครับว่าตอนนี้เหตุผลสำคัญที่คนร้ายก่อเหตุนั่นคือมาจากการทะเลาะกับภรรยาเป็นเวลากว่าสามวันประกอบกับการที่ตัวเองเนี่ยเสพยาเสพติดไปทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะฮะส่วนประเด็นอีกอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ ในบ้านที่ผู้ต้องหาอยู่เนี่ย มีตัวประกันอยู่ไหมซึ่งล่าสุดท่านพลตำรวจตรีนพสินก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ไม่มีตัวประกันอยู่แล้วนะฮะทั้งหมดก็ออกมาเนื่องจากว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นเครือญาติกันในบ้านเขาก็ปล่อยให้ญาติญาติเนี่ยออกไปนะฮะคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นส่วนขวามือของผมก็เป็น อุปกรณ์นะยุทโธปกรณ์ต่างๆที่เอามาเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมไว้ซึ่งตรงกับที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็มีการเตรียมพร้อมทั้งยุทธวิธียุทโธปกรณ์ในการเข้าระงับเหตุนะครับซึ่งมีอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลใจนั่นก็คือตอนนี้ผู้ต้องหาหรือคนร้ายเนี่ยเตรียมที่จะประกอบเป็นวัตถุระเบิดแสวงเครื่องซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับว่า คนร้ายจะประกอบวัตถุระเบิดไปเพื่ออะไรนะครับนั่นก็เป็น สถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นจากทางพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาสรุปให้สื่อมวลชนได้ทราบส่วนเมื่อสักครู่นะฮะระหว่างที่สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ท่านรองนพสินเนี่ยก็มีท่านพลตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีนะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจตรี โชติวัฒน์เหลืองวิไลนะผู้บังคับการศูนย์สื่อบชนก็เดินเข้าไปยังซอยที่อยู่ด้านในนะฮะน่าจะเข้าไปบัญชาการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องการให้มีความสูญเสียบาดเจ็บแต่อย่างใดตำรวจยังคงยึดหลักการเจรจาอยู่นะครับย้ำนะครับคุณผู้ชมครับในบ้านที่ผู้ต้องหาอยู่ไม่มีตัวประกันอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ตำรวจก็เพียงแค่เจรจาให้เกิดผลและนานที่สุดเพื่อให้คนร้ายอ่อนกำลังลงไปเองนั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ครับขอบคุณคุณพดุงศิลป์นะครับยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นครับ
ค่ะถึงแม้ว่านะเรื่องของการรายงานก่อนหน้านี้ทั้งภรรยาแล้วก็คุณพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยอมรับเลยนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพราะว่ายาเสพติดขณะที่ชาวบ้านนะก็มาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันบอกว่าจริงๆรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการค้ายาเสพติดแล้วก็เสพยาเสพติดมาตลอดแต่ไม่มีคนไหนเนี่ยกล้าที่จะเข้าไปยุ่งนะแต่อยากที่จะให้ทางตำรวจเนี่ยสามารถระงับเหตุให้ได้เพราะว่าก็หวาดกลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะได้รับอันตรายหรือไม่อย่างไรส่วนคุณพ่อของผู้ก่อเหตุนะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าไม่ทราบจริงๆว่าอาวุธปืนที่ลูกชายมีเอาไว้เนี่ยเอามาจากไหนแต่ถ้าสุดท้ายแล้วต้องจบลงด้วยการที่ลูกชายถูกตำรวจวิสามัญตนเองไม่ติดใจอะไรนะทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายไม่ขอเข้าข้างใครค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ